ฮลมาดูทุกคนคุณสามีจันล้วงไก่งวงนะคะโอ้ m ม g o กดเขาร้วงไก่งวง พี่น้องก้องไปสุขสุขคนมาเจอปุนา USA กันอีกเช่นเคยค่ะวันนี้เป็นวันพฤหัสน,นะคะเป็นวันแต n ง skipping นะคะทุกคนเป็นวันครอบครัวว่าเทศกาลกินไก่งวงค่ะวันนี้ปุนาก็เตรียมอาหารเพื่อต้อนรับญาติญาตินะคะวันนี้เป็นวันที่รวมญาติและปุนาสามเีเป็นเจ้าภาพในการจัดวันแ a n k skipping ที่บ้านนะคะวันนี้ปุนาจะมาเตรียมอาหารทานเล่นแล้วก็อาหารที่เราจะ,ะต้อนรับแขกนะคะตอนนี้คุณสาเขากำลังจะเอา ไก่งวงนะคะทุกคนนี่มาดูไก่งวงตัวใหญ่ขนาดไหนอันนี้ How many pounds าสเตเดียดิโอสเตเขาบอกว่าประมาณเกือบ18พาวเกือบ18พาว17พาวกว่ากว่าโอ้โหตัวเบิลมเลยทุกคนโอ้โหตัวใหญ่มาก อ่า uh, พวกรส h ะไรซ l l l ันนี s r o s e m a r y and parsley sage rosemary and thyme thyme parsley เขาจะใส่ไปในตัวไก่งวงทุกคนรู้ไก่งวงกับต,ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากกันทุกคนเดี๋ยวคุณสาก,ก็จะทำการผสมเครื่องนะคะเดีย๋ยวมาดูกัน ทำยูเอาอบัตเตอร์นะคะแล้วก็ผสมกับทานแล้วก็พาสตีล่แล้วก็วกโรสแมรี่แล้วก็เอามากวนรวมกันค่ะทุกคนเพื่อจะได้ซอสไปทาไก่มาดูทุกคนคุณ <Hello. S 1> <laughs> สามีจนล้วงไก่งวงนะคะอ้ oh my god เขาล้วงไก่งวง that's it well i mean i just make the uh, pockets มาดูกันค่ะทุกคนตอนนี้คุณสากำลังจะเอาซอสที่เขาปรุงไว้นะคะก็ <c oughs> จะมีบัตเตอร์แล้วก็มีโรสแมรี่มีทามแล้วก็มีอะไรอีกอันหนึ่งอะไรก็ไม่รู้อันหนึ่งโรส m มรี่ h ามแอนด์ว a t parsley rosemary rosemary and t h y m and, and, me, and uh, butter oh ้ดูสิทุกคน under the skin กขใส่ซอสไปในอันเดอร์สกินทุกคน this, this so ดูสิทุกคนพ่อคัวข้าพ่อครัวเข้า,ขาครัวค่ะว,วันนี้ใส่ถุงมือด้วยนะคะ What the hell you need to put in here? Uh, chicken stock. Chicken stock? It's just, you know, like, oh. just a half, like a half inch or three quarters of an inch on the bottom. Yeah. ลบด่า no bodies right you wanna, you t a s i you w a n to? you don't b o d i s no that's ready to cook no not yet มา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 กำลังยกไก่เข้าถาดกันทุกคนไม่ใช่ไก่งวงกันยกโอ้โหเหมาะพอดีเลยกับถาด How much you pay for this p e n I have no idea. 80 bucks I remember. แพงอันนี้ไออเตาไออไออถ่านอันนี้ไม่ถูกนะทุกคนเกือบสามพันบาทสาวเขาก็ทาอันนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนี้ดูดูนี่เขาใช้ทาแบบนี้นะคะทุกคนนี่นี่ดิบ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  you n o t tab in the back daddy? Yeah, uh, you yeah, put some on the front here. The meat. Yeah, this one. We're to stick that. Okay, yeah, we need this one too. It's not no salt. In the front, yeah. I'm going to, you know, we're going to keep that and we're going to put it on while it's cooking too, so. Mm -hmm, mm -hmm. To, to put in the back too. You want to turn around? Okay. Now. Nothing. I'm like about that. You wanna leave it up? Put it in the bath too, Honey. We're gonna we're gonna use it while it's cooking too, so we don't wanna use all of it right now. This is not good here. Big wings. Fly on the wing. All right, now yeah, we stick it in the oven. <250. S 2> How long แดดเดี่ยวสามชั่วโมงค่ะ350 3 hours now So you monitoring on the phone เขาจะใช้เวลาควบคุมในโทรศัพท์กับทุกคนค่ะเขาเซตอัพในโทรศัพท์นะคะเห็นไหมคะเวลานี่เซตอัพโทรศัพท์เดี๋ยวเรามารอขั้นตอนต่อไปกับทุกคน วันนี้จะมาทำหมูไม่ใช่หมูวันนี้จะมาทำอ่ากุ้งพันเบคอนกัะทุกคนหมูพันเบคอนเดี๋ยวเอาเบคอนมากเบคอนนี้ปุนาจะาตักแบบสอง องชิ้นนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่ตัดสองชิ้นมันใหญ่ไปตัดครึ่งเลยค่ะทุกคนค่ะเพราะว่าถ้าใส่หมดนี้โอ้โหไม่ไหวเขา้วนค่ะพี่ตุ๊กพี่ตุ้ยค่ะเพราะว่าเบคอนนี้มัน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 มน,นะคะนี้พันอย่างนี้ค่ะแล้วก็เอาไม้เสียบง่ายมากอาหารว่างนะคะ ชิ้นสุดท้ายแล้วคะ่ะถ้าทำเยอะกว่าน,นี้เดี๋ยวเสียดายของนะกินกันไม่หมดอีกเพะว่าของทานเล่นมันเยอะนะคะเดี๋ยวหลังจากนั้นปูนาก็จะมาอบใส่ใส่แอร์ฟลายค่ะเสียดายกุ้งเหลือเยอะเลยนะเดี๋ยวพี่เอาเบคอนมาเพิ่มอีกกุ้งเสียดาย กุ้งเหลือเยอะเลยไปเอาไส้คอนมาเพิ่มนี่ค่ะเราติดเอาเบคอนมาเพิ่มเพราะว่ากุ้งเหลือเยอะเสีดำเลยน,นี่ไกมมมม่นวงไกมมม่งวงมาก คุณพระเจ้าแล้วเย็นนี้ทุกคนก็จะเป็น b ล a c ไฟ์เดย์ค่ะแต่สมัยก่อนปูนาชอบไปชอปปิ้งนะคะไปรอตั้งแต่หกโมงเย็นแล้วจนถึงวันศุกร์กับทุกคนแต่เดี๋ยวนี้ไม่ไหวแล้วแก่แล้วไม่เอาแล้วไม่ซื้ออะไรมากแล้วเดี๋ยวนี้ ไม่ไปแย่งเราตอนแต่ก่อนโอ้ยเป็นนกบางทีเป็นนั่งรอเฝ้าตั้งแต่หกโมงเย็นนะคะกว่าเขาจะเปิดห้างก็ตีตีสี่อะไรเงี้ยเป็นนั่งรอข้ามคืนสมัยก่อนอะอึดมากแต่เดี๋ยวนี้ไม่ไหวละเดี๋ยวนี้ร่างกายไม่ให้แล้วค่ะสั่งซื้อออนไลน์ดีกว่าสะดวกสบายไม่ต้องไปแย่งกับคนอื่นทุกวันนี้นี่เห็นไหมคะเสร็จแล้วนะคะอันสุดท้ายอันสุดท้ายยังมีอุ้ย เป๊ะเลยทุกคนเป๊ะมากเลยอ่ะมันเป๊ะเลยอ่ะอีเสียได้ติดเข้าไปเออกุ้งเหลือพอดีเป๊ะเลยนี่เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะอันนี้ก็เหลือก็จะนี่ค่ะทุกคนลหลังจากนั้นปุนาก็จะนำมา,อาทอดในแอร์ฟรายนะคะอาจจะไม่สวยหน่อยนะคะทุกคนมาดูกันค่ะคุณสามีกำลังจะ ทาเนยนะคะทุกคนคะมาดูกันตอนนี้อบไปได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะตอนนี้เราก็จะมาทาพวกเนยค่ะเพื่อให้หนังไก่ไม่แห้งนะคะทุกคน ตอนนี้คุณสาก็ยกไก่งองออกมาทาทาบัตเตอร์เลยนะคุณทาเนยค่ะเพื่อไม่ให้หนังเขาแห้งนะคะทุกคนก็จะทาเสร็จแล้วก็จะยกเข้าไปข้างในค่ะส่วนคุณนาตอนนี้กํลังทํามันขลังบดอยู่นะคะทุกคน เบาๆทำมันพลังเลยวันนี้เราทำอาหารพร้อมกันหลายอย่างนะคะตอนนี้กำลังจะเอาหมูเส้นกับหมูกำลังปิ้งหมูกระเทยอาหารว่างกับทุกคนค่ะเราจะนี่ทำเยอะนะทุกคนถ้าเราทำเยอะมันจะมันจะกิน ขายอยาต้องทำในน้อยคนเขาจะได้แบบโอ้มีแค่นี้เราแบบจะได้อยาก দেখুৱাই <laughs> นี่ก็กำลังย่างหมูสเต็กอี่นะทุกคนหมูสเต็กหมูมสเต็กไม่ใช่หมูสเต็กนะคะ